ในเรื่องนี้เองครับทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชต้องเอาจริงในการควบคุมนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชครับเปิดปฏิบัติการบูรณาการตรวจสอบภัยความมั่นคงในทะเล ปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายเขตทางทะเลครับ ที่สำนักงานสะพานปลานครศรีธรรมราชอำเภอปากพนังครับนายไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชในฐานะผู้อำนวยการศรชลจังหวัดบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเปิดปฏิบัติการตรวจสอบภัยความมั่นคงทางทะเลจังหวัดนครศรีธรรมราชเน้นออกตรวจสอบเรือประมงเรือต้องสงสัยตรวจสอบแรงงานภาคบังคับการค้ามนุษย์การใช้เครื่องมือประมงผิดกฎหมายการลักลอบขนสินค้าและน้ำมันเถื่อนในพื้นที่เขตทะเลจังหวัดนครศรีธรรมราชตั้งแต่อำเภอหัวไทรอำเภอปากพนังอำเภอเมืองอำเภอท่าศาลาอำเภอศรีชนและอำเภอขนอม
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเปิดเผยว่าการเปิดปฏิบัติการครั้งนี้มีเป้าหมายใน 3 ระดับสำคัญที่สุดคือการตรวจสอบการทำประมงผิดกฎหมายตามหลักสากลทั้งประมงพาณิชย์อำนาจอธิปไตยทางทะเลหรือผลประโยชน์ทางทะเลในสถานการณ์โควิด -19 โดยขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังเน้นความปลอดภัยขององค์บุคคลและองค์วัตถุเป็นสำคัญปฏิบัติงานภายใต้กรอบของกฎหมายหลีกเลี่ยงการสร้างปัญหาความขัดแย้งค่ะ